สบายดีทุกคนเนาะนี่เขาจะมาปักเข็มให้ลูกค้าที่ว่าคนเจ็บเอวเดอ้อเพราะว่าเทอที่หนึ่งก็นวดไปแล้ว้วก็ยังยังยัง,ยงู้ซึกงว่ามันคัดคัดอยู่เนาะเออเทอที่สองมาแก้ด้วยการดึงขาออกจากเอวเนาะหลังจากนั้นเราจะมาปักเข็มบัดนีแล้วก็สิพาทุกคนไปเบื่องเลยว่าการฝังเข็มของคนตาบอดมันฝัง,งได้รเดเนาอเขาจะมีเข็มเป็นแบบ เป็นแพงจังสิเนาะเป็นเพียมของญี่ปุ่นตัวนี้สะเพะคนเสียตาเองฝังได้สบายเนาะแล้วกับปวดไทยอ่ามาเริ่มกันเลยนี่อ้าหงที่หน,นึ่งเนาะ จะจับมือก่อนว่ากระดูกเขาอยู่สายเนดะข้อที่สี่ข้อที่สามข้อที่สองอยู่สายจับไปแล้วเขาก็จะซ่อหาเซนเหมือนเนี้ยอืม เดี okay, budget, ๋ยมาโอเคไม่เจ็บติมันก็แข็งได้วันนี้เข็มดวงที่สองาะดวงที่หนึ่งผ่านไปแล้วง,งที่ 2. เดี๋ยวครัง้งหนึ่งคิดว่าน่าจะฝังประมาณสี่ดุเพื่อใส่เส้นมันอ่อน อนนี้จองบ้ามบนขาบตัวนี้จองมาตอนตึงตึงตึงตื้อตื้อตื้อมืนี่ไม่เข้ามาเส้นรอบไหนจะเคีงมือไหมมันเจ็นรอบนอกแต่ว่าัมก่ะใครแล้วมันนวดไปดงที่สามมาเนี่ย ฟังเป็นประมาณสามเรียงต่อครั้ง บางซ้ายเนอะตีมาบาอซ้ายเคเนาะถือว่าเขาตั้งใประมาณนเาจะตั้ง15นาทีอายไม่ต้องเหน,เน่งเลย สตาร์ทริบ้านาทีเนาะตอนนี้มันกระตุ้นไฟฟ้าอยู่ฮะบดต้องหนิงนอนพักผ่อนสาบายเลยจนกับเวลาเขาเบิดจะเบิดแล้วมันจะบอกสัญญาณแเราจะถอดเข็มให้มันนะเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาจองแหงเบื้องไหทพากันเนาะมันมันดึงกับฮอดก้นบาตอนนี้บอติอยู่ตัวเอวนะ แต่ว่าความเค่งจะมันพอนลงแล้วคันมันจองแบบว่ากระตุ้นแล้วมันดึงๆึงแบบหอดบางคนหอดอันนี้พี่หนายกนะมันเค่งแหงตอนนั้นนะนนเจะมันห้วยลงได้แล้วมันจะเค่งไปอยู่เอวอยู่ตอนนเนาะโอเคเนาะถือว่าผ่านไป15นาทีสัญญาณเตือน,น,นเนาะเบิดเวลาเนาะเอากระเบาบึงทํากันเลยว่า าาการฟังเข็มนี่มันมันได้ประโยชน์อย่างเดียรละกะตอนนี้เขาได้เวลาทอดเข็มแล้วเนาะไปเบิง้งต้นกันเลยเราจะหมดก่อนนะครับเราจะมาทอดกิบหนีบเข็มนี่อออ สิบส่สัมลีนะจะมาทอดเค็มเลยเจ็บ้ายได้ัชเนานะ ใส่เข็มที่เขาทอดลอแล้วใส่เข็มรอกระชิบใส่ซํำนี้อดดวงที่สามมาเ่ย อนที่ห้าองสุดท้ายถอดเอาแล้วเขาก็เซ็ตเราเกเซ็ตไปแต่ละจุดแต่ละจุดตัวนี้ไม่ฝังเ่นดี เขียนมันจะเป็นสีอานผสมเนาะเวลาเขาฝังมันจะริบเข้าไปจําเลยเรา็เสร็จแล้วจะเบื่งก่อนว่ามัมีเลือดออกบอถ้าว่าเลือดออกมันจะเป็นการดีเพราะเลือดข้างเลือดกล้ามที่ว่าอยู่ในะระบบกล้ามเนื้อเนาะเป็นเลือดที่บุดีออกดีแต่ว่ามันนี่เลือดบอออกแล้วการฝังเข็มคือว่าถอด ที่เรียบร้อยเดี๋ยวจังหน่อยสี่สัมภาษณ์ถามอาการของลูกค้าเบิ้องบนสิรูสึกจังไงฟัง,งน้ำกัดเอสัมภาษณ์ลูกค้าเบิ่งเป็นยังไงเน,นะาะเป็นยังไงไอไปล่าฟัางเข็มแล้วละสิมูสึเกเจ้า รู้สึกทอนคลายลายขึ้นเนาะพอเซนเอ็นเขามันก็คลายคลายไปนะงเนาะนง่าย้น่งหนึ่ง่ายนะการเคลื่อนไหวทางกายเขาสะดวกขึ้นนะมือบอบวินหมวบอกเขาเก็บละกับม่มีความรู้สึกยังวานมีอาการงวนีการังคือเป็นผลกระทบต่อ่างกายนะครบชื่ว่า โอเคเนาะผลตอบรับอือว่าแล้วละไอ,อมิตรอาทิตย์หน้าเนาะเรือว,วันจันทร์หรือไอว่างเนาะมาฝังใส่สะโพกอีกบัดน,นึงเตาะมันเคียงอยู่สะโพกพอจะสืบต่อตัวบนกลางแต่ละคางฮะน,นะแต่ว่าเอาเอวไปก่อนมือนี้น่าเนาะโอเคก็ถือว่าการถ่ายคลิปพวกเฮาก็ขอ,ขอ,ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพบก,กันในคลิปต่อไปด้วยทานผู้ชมนะอย่าลืมเนะาะถ้าสนใจก็ เาให้บริการได้อยู่ที่ห้านนวดจอมเพชรใต้เพราพวกเขามีนวดแล้วกันนวดก็จะมีนวดแก้อาการนวดทั่วไปวกนวดพื้นตีนแลักมีฝังเค็มพร้อมเนาะถ้าผริษัทษสนใจก็ขอเสืญเนาะครโอเคขเจาจบไปเพียงสันานี้ขอบใจ